ผมก็ทำการถอดออกมาหมดแล้ว ผมจะบอกว่าตัวล่างอะเราต้องตอกออก แต่ตัวบนเนี่ยมันเป็นเกลียว หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าตัวบนอะผมไม่ได้ตอกออก ผมไขออก เฉพาะตัวบนนะ วิธีการใส่นะครับ ก็เนี่ยเอา3อันเนี้ยอยู่ข้างบน2ตัวอยู่ข้างล่าง แล้วเดี๋ยวมารอดูอีกทีว่า รถมันจะ เตี้ยลงหรือว่าจะสูงขึ้นอีกหรือเปล่า ก็ไล่ตามรูเลยครับ ใครอยากได้สูงก็เอาไว้รูใกล้ ใครอยากได้เตี้ยก็รู แต่ผมจะใส่เป็นรูล่างนะฮะ เราทำการใส่เป็นรูล่างเนาะ แต่ผมว่าน่าจะตอกออกหมดเลยสองฝั่ง เท่าที่ดูนะ ส่วนในตัวแม่แรงเนี่ยที่ผมต้องมาใช้ช่วยเนี่ย เพราะว่าเวลาเราจะปรับ เราจะขยับหารูเนี่ยต้องใช้ เพราะไม่งั้นไม่ได้
ป๊า